สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กับสวัสดีงามๆ บ่เห็นหน้าเจ๊แดง เอาตัวเลขขึ้นมาเลยในคลิปสรุปหวยเนาะค่ะ ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย สูตรหวยพ่อสี 0901 ค่ะ 9 ก็มีสิทธิ์มานะคะ แต่ว่ากำลังอ่อนที่เด่นสุดก็คือ 0 กับ 1 นะคะ เด่นที่ 0 นะคะ 0 บ่มาน่าจะมา 1 แน่นอนค่ะท่านผู้ชมนะ เจ๊แดงก็จับคู่ให้ 40 90 20 นี่คือจับ เจ๊แดงจับคู่นะคะ เอามาจาก ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย เอามาจับเลยค่ะ งวดก่อนเจ๊แดงก็จับถูกนะ 46 47 แล้วก็ 26 27 นะ ก็ถูกไป 46 งวดนี้สิจับถูกหรือบ่ 40 90 41 91 ตัวหนึ่งก็ 20 21 เนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ถูก เจ๊แดงงวดก่อนจับสี่ตัว 46 47 26 27 แค่นั้นเนาะ งวดนี้กันไว้ค่ะเนาะ กันไว้ ตัวไหนมาแรง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจกนะ ไอคอนเฟส เห็นผลในคืนแรกค่ะ 800 บาท อันนี้ชุดครีม 1,200 บาท เก็บเงินปลายทาง ถุงตีฟองอย่าทิ้งนะคะ ใส่สบู่ถูตัวจะเกิดฟองมากนะคะ เจ๊แดงก็บ่ได้บอกไป หรือบางคนเอาทิ้งก็บ่ฮู้ ที่แรกเจ๊แดงเอาทิ้งนะคะ บ่รู้จัก มาฮู้จักพักหลัง บัดนี้ก็ลืมบอกเพิ่นมาเป็นปี 2 ปีแล้วล่ะค่ะ เนาะ เจ๊แดงก็มาบอกใหม่เทื่อผู้บ่รู้เนาะค่ะ ถุงตีฟองแถมให้ทุกชุดเลยค่ะ อย่าทิ้งนะคะ แล้วก็ชุด 1,200 บาท เก็บเงินปลายทาง อันนี้ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ อันนี้หน้านุ่มนวลสวยใสไร้ริ้วรอย ตัวนี้ก็แคลเซียมแก้ปวดกระดูกปวดเก๊าท์ โดยเฉพาะลดบวมของเก๊าท์เนาะค่ะ ยาสายตานะคะ อันนี้ยาสายตา แล้วก็มียาสายตาค่ะ เมื่อกี้บ่เห็นกันเนาะ ยาสายตา อันนี้ยาโรคกระเพาะเจ๊แดงดอกนี่ <laughs> บ่ได้ขายเนาะค่ะ ยาสายตา แคลเซียม แล้วก็ครีม สูตรเจ๊แดงถึงได้มัก 40 ถ้า 0 บ่มาก็น่าเป็นจะ 1 มาเนาะค่ะ อ่ะ ไปต่อค่ะท่านผู้ชม เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา สั่งซื้อครีมก็ทักมา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ ทางยูทูบนะคะ หวยแม่สารคาม งวดก่อนเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ งวดก่อนผู้ใดได้เบิ่งบ่ เพิ่นให้ 464 หยัง 2 42 46 มีสี่ตัวเนาะค่ะ เจ๊แดงก็จับชุดถูก เพิ่นก็จับชุดถูกทั้งบนทั้งล่าง เพิ่นจับให้ 44 นำ เพราะว่า 42 46 นะคะ เจ๊แดงก็จับ 42 46 เพิ่นก็จับให้ 44 แล้วก็ 43 เนาะค่ะนะ งวดนี้เพิ่นจับให้ค่ะ 08 88 แล้วก็ 00 แค่นั้นเนาะ 08 80 80 08 มีสองตัวแค่นั้นเนาะ งวดนี้ถ้าถูกนี่เป๊ะเลยค่ะ มีแค่สองตัว ถ้ามันจะพลาดมากก็คือ 88 กับ 00 นะคะเนาะ แล้วก็ข้างบนก็ 06 08 00 66 68 60 นะคะ นี่คือหวยแม่สารคามเข้ามาสองงวดละ งวด 02 กับ 02 อยู่ตรงนี้นะคะเนาะ ตรงๆ เลยค่ะท่านผู้ชม เริ่มเข้ามาแล้วแม่สว่าง หวยแม่สารคามค่ะ คนละคามกับ คนกับคนละสารคามกับของพหัสเด้อค่ะเด้อ คนละสารคามกัน บ่แม่นสารคามคนเดียวกัน พหัสเพิ่นตั้งชื่อซ้ำแม่เนาะค่ะเนาะ ซึ่งแม่สารคามเจ๊แดงทำคลิปมายาวนานถึง 2 ปีแล้ว มาเว้นระยะหนึ่ง ก็เลยหวยเพิ่นเข้าก็เลยนำมาเสนออีกค่ะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย 249 งวดก่อนก็ 249 ค่ะ งวดนี้ก็ 249 อยู่คือเก่า เจ๊แดงก็มั่นใจอยู่ที่ 4 2 บ่สนเลยเที่ยวนี้ <laughs> เพราะว่าเพิ่นให้ 4 ให้ 4 มา ซึ่ง 1 ก็เป็นตัวเด่นนะคะ ถ้าจะใส่ 41 ก็สวยเลยเจ๊แดงว่า แต่ว่างวดก่อนเพิ่นนี่ เพิ่นจับคู่ให้ 40 งวดก่อนเพิ่นจับคู่ให้ 20 ก็ถูกเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ 02 นั่นถูก งวดที่แล้วออก 46 จับคู่บ่ถูก งวดนี้เจ๊แดงก็คิดว่า 10 สูตรดับแม่สาวอุดร 49 40 45 45 ก็สวยค่ะ เลขเพิ่นคิดว่าจะมา 1 อยู่ดิ ถ้า 1 มาก็ 14 แหละค่ะท่านผู้ชม ซื้อเลย 241 น่ะ เจ๊แดงซื้อไว้แล้ว 241 ถ้าพลาดจาก 40 มานะ จะเป็น 41 ทันทีเลยเจ๊แดงว่า แต่ขอให้มันออก 40 นี่ค่ะ มันเคยออกถึงสามตัวนะคะ ซื้อไว้แล้ว 49 ซื้อไว้บ่เนาะ ต้องตรวจเบิ่ง แล้วก็หวยคนตระกูลแสนสุขนะคะ เน้นที่ 90 กับ 15 90 04 10 95 05 15 ได้ยินข่าวว่าเลขบ่มา 0 ก็มา 1 เด้อค่ะ เนาะ เนาะ แม่สาวอุดร เอ้า ว่าเพิ่นดับ 01 บ่แม่นตัวนี้แหม ว้าย บ่แม่นเลย งวดก่อนนี่ตัวเพิ่นดับ 01 นะ ค่ะ บน 82 80 09 นั่น โอ้ นี่ อ๋อ นี่เลขดับ โอ้ย เจ๊แดงนะ มันดับล่าง ดับล่าง ดับบน ดับ 10 01 เอา 74 กะดับ 46 กะดับ เจ๊แดงคือไปซื้อ โอ้ เพิ่นดับบนเนาะ เพิ่นดับบน ดับบน เจ๊แดงไปซื้อ 46 บน ดับบน ตรงนี้เพิ่นดับล่าง เลขดับก็ยังไปซื้ออยู่ติ ไปซื้อไว้ 47 74 ซื้อไว้อยู่เมื่อวานนี่ หวยคุณเอกชัย คุณเอกชัยก็เด่น 0 กับ 1 ค่ะ จับคู่ 0 04 05 06 08 14 15 16 18 ค่ะ แล้วก็ล่างเพิ่นก็ 4 กับ 5 8 กับ 9 จัดไปที่ 84 85 94 95 ค่ะท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ เจ๊แดงเข้าไปไว้ สรุปหวยคุณกัลยา 0 กับ 5 ค่ะ 0 กับ 5 ก็ได้แก่ 04 05 06 ขอให้มา ผู้ใดก็ให้ตัวเดียวกัน ให้ตัวเดียวกันทั่วประเทศ ข้างล่าง 0 กับ 1 บัดนี้ เอาบัดนี้ 04 05 06 ตัวเดียวกัน 14 15 16 ตัวเดียวกัน อ้าว มาได้ มาได้ มีสิทธิ์มา 804 นี่ตัวมัก เจ๊แดงเลย 806 805 เซียนหนองคายให้บ่คือหมู่ ให้ 5 กับ 7 ค่ะ นอกนั้นแทบจะเหมือนกันหมดทุกตัวเนาะค่ะ 570 418 ค่ะ จับคู่กันมา 57 54 50 78 74 71 75 74 571 575 ค่ะท่านผู้ชม เอาแปลกกว่าหมู่ เลขเพิ่นบ่เข้าสองงวดแล้ว นี่งวดที่สามเข้าบ่ คนตระกูลแสนสุขวิ่งเงินล้านเพิ่นน่ะ วิ่งเงินล้าน ต้นตระกูลแสนสุข สูตรที่สองเพิ่น 0 กับ 4 วิ่งเงินล้าน 404 406 409 04 06 09 006 606 004 604 อ้าว ขอให้ถูก ขอให้รวย ชุดสามตัวบน ของไผน้อนี่เนาะ คือบ่ได้เขียนไว้เนาะ ผู้ใดให้มาเนาะ เว้ย คอมเมนต์บอกแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดให้มา เจ๊แดงขอโทษ บ่ได้เขียนไว้ ลืมนะ ผู้ใดให้มานะ ที่จริงมันก็บ่หลายตัวเด้ค่ะ มีแค่ ว่าหลายตัวมันบ่แม่นหลายเด้เบิดเดี๋ยวนี้ มันมีแค่สี่ตัวเด้ 10 14 16 17 นี่ สี่ตัวหนึ่งข้างล่างนะ ห้าตัวกับ 18 นะ ห้าตัวหนึ่ง ข้างบนก็สี่ตัว 60 70 80 90 แค่นี้หนึ่งเนาะ 60 70 80 90 มีแค่สี่ตัว ข้างล่างมีห้าตัว มันก็บ่ได้หลายอีหยังเด้ค่ะ ถ้าเฮาตัดเล่นนะ 36 ชุด ของคุณเอกชัยบ่ น่าจะเป็นของคุณเอกชัย ปู่บุญมีค่ะ บน 261 288 ค่ะ มาล้านเปอร์เซ็นต์ ข้างล่าง 62 63 61 ค่ะ ค่ะ ปู่บุญมี แม่สว่าง 47 48 49 57 นี่เด้คือเซียนหนองคาย 57 58 59 พหัสเพิ่นมัก 59 ซื้อ 59 หลาย เพิ่นก็วงกลมที่ 57 กับ 68 ค่ะ 79 68 69 77 นะคะ 77 ตัวซื้อหลายงวดก่อนนี่ตัวกับ 69 68 เนาะ มันสิมาออกนำหลังบ่ แม่สว่างไม่ถูกมาสามงวดแล้วนะคะ เจ๊หมวย กทม. หลักร้อยได้แก่ 0 กับ 8 ค่ะ หลักสิบได้แก่ 08 หลักหน่วยได้แก่ 03 เป็นจับคู่ได้คือ 08 83 88 00 080 088 883 ตัวกันคือ 386 ค่ะ ข้างล่าง 0 กับ 1 5 กับ 0 ได้แก่ 05 06 42 เอา ปู่เขียนให้ยายกองโตเดียวกัน เจ๊แดงซื้อแล้วไปเนาะ 02 <coughs> ถูกงวดที่ 7 <coughs> 08 เอา คือเขียน 08 สองเที่ยล่ะคะ นี่แหละเขียนผิดเขียนถูก วันที่ก็ เอ้ย ผู้เบิ่งก็บ่ทักท้วงเด้ เจ๊แดงลงคลิปไปก็ได้ ท้วงแต่ตีน ท้วงแต่ตีนเจ๊แดง ท้วงแต่ขาเจ๊แดง บ่ท้วงตัวเลขเลย 08 80 04 20 00 22 ค่ะ เพิ่นเน้นที่ 20 ค่ะ ปู่นั่นนะ ถ้า 0 มานะคะ 4 บ่ 40 20 ก็สิมาทันทีเลย ไม่มีสามตัวนี้มีสิทธิ์ถูกหวย น่าจะมา 20 ได้คือกันนะคะ อันนี้ปู่คือบอกยายกองถูกงวดที่ 7 มาแล้วเนาะ เพิ่นบอกถูก เพิ่นเน้นที่ 02 ช่างคม อ้าว มา 5 กับ 6 ใส่ 05 06 95 96 ค่ะ ช่างคม 5 กับ 6 สิบ่ติดอยู่บ่ ถ้าติด 6 ก็สิบ่เป็น 46 บ่ค่ะ นี่ แม่นขั้นเทพพ่อเดชค่ะ บน 40 ตัวเดียว เน้นตัวเดียว 940 ไปเลย 5464 นะคะ ข้างล่างตัวเดียว 47 ค่ะ ดับบน 7 กับ 8 ดับล่าง 0 3 6 ค่ะ อ้าว ดับอยู่บ่พ่อคุณเดชเจ้า เลขลับคุณเอกชัย โอ้ย ชุดลับบน ชุดลับบน 690 890 090 290 แสดงว่า 90 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม 91 61 60 30 31 ค่ะ ข้างล่าง ชุดลับล่าง 54 48 49 47 ค่ะ 4 นะคะ เน้นที่ 49 ข้างบนเน้นที่ 90 เบิดแล้วยังค่ะบัดนี้ เบิดแล้วยัง ยังอีกอาจารย์หนึ่ง อาจารย์ไหนเนาะ อ.มหาโชติทิ้งท้ายเลยค่ะ อ.มหาโชติ ผิดค่ะ เจ๊แดงก็ผิดอีกเช่นเคยค่ะ บ่เป็นหยัง 1 เดือน 11/66 เนาะ วิ่ง 0 10 ล้าน วิ่ง 4 8 4 กับ 8 5 ล้านนะคะ เด่น 00 04 08 รอง 07 48 47 กัน 02 05 87 มีแต่เลขดังๆ นะคะ มีแต่เลขดังๆ แต่งวดก่อนเพิ่นวิ่ง 4 บน วิ่ง 4 ล่าง เพิ่นก็เข้าที่ 46 บน 46 ล่างเนาะค่ะ วันนี้ก็ขอให้ถูกล่างถูกบน วิ่ง 40 ล้านข้างล่างนะคะ เจ๊แดงเพิ่นเป็นนักบนมา สิลงล่างบ่ ขอให้มาบน วิ่ง 0 กับ 7 5 ล้าน แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม จะหลายตัว ซื้อแต่ตัวเด่นกับตัวรองมันก็ได้ค่ะ ส่วนมากออกแต่ตัวเด่นกับตัวรองที่ทำคลิปมาที่แนมมาเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่งวด 72 จำได้ แล้วก็ถูกเรื่อยมาค่ะ มีบางงวดที่มันถูกตัวกันเนี่ย ออกตัวใดเนาะ รู้สึกว่าจะ 06 หรือ 0 หยังออกอยู่นี่เนาะ ตัวกัน แต่ตัววิ่งนี่ถูกแทบทุกงวดค่ะ ถูกทุกงวดเลย วิ่ง 0 บน วิ่ง 4 ล่างค่ะ ถ้าเขาล็อกเอานี้นี่ ก็จั่งสิได้กินเฮา ถ้าเขาบ่ล็อกปล่อยธรรมชาตินี่เสร็จเฮาแน่นอน บ่ศูนย์ใดก็ 01 ค่ะ 00 07 02 04 08 05 มีเปอร์เซ็นต์ค่ะ เนาะ ข้างล่างนี่ ถ้าบ่ล็อกเฮา เฮาก็ได้กิน ซื้อติด 4 ไว้ค่ะท่านผู้ชมนะ 74 48 49 เจ๊แดงเน้นที่ 48 ละ เอา รอง 08 68 40 40 มีทั้งบนทั้งล่างนะคะ 04 07 มีบนมีล่าง 09 มีแต่ล่างเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ นะคะ เป็นแค่แนวทาง ซื้อไม่ซื้อตามใจท่าน เราไม่ได้บังคับให้ เราให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน ท่านที่เบิ่งชอบเบิ่งซื่อๆ ก็เบิ่งซื่อๆ เพิ่นก็บ่ซื้อก็มีเนาะค่ะ คนที่ซื้อก็มี ก็แล้วแต่ ไม่ชักชวนให้เล่นการพนัน แต่ว่าให้ดูตัวเลขเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินและเสี่ยงดวงนะคะ เสี่ยงดวง เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภให้กับเจ้าของ เบิ่งไปนำ แคปหน้าจอไปนำค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงจะเว้านะ เข้ามาแล้ว ฝากไลค์ ฝากแชร์ สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ จักสิไปขึ้นหน้าจอได้มีแต่เลขวันนี้ 092-889-2568 สั่งมาอยู่ใต้คอมเมนต์ อยู่ใต้คลิป มันมีที่ซื้อ มันมีเบอร์โทรอยู่ค่ะท่านผู้ชม มีเบอร์โทรให้ท่านดูอยู่ สั่งเข้ามาได้ ยาบำรุงสายตา ยาสายตา แล้วก็แคลเซียมแก้ปวดเก๊าท์ ปวดกระดูก เท่านั้น ปวดเส้นปวดเอ็นไม่หายเด้อ ขอบอกเด้อ กิน 2 เม็ด พร้อมหลังอาหารเช้าเย็น กิน 2 เม็ดวันละหนึ่งครั้ง แล้วก็ครีม 1,200 บาทถ้วน เก็บเงินปลายทางทุกอย่าง เซรั่มนาโน เซรั่มหน้าใส เซรั่มหน้ากระจก 800 บาท เห็นผลในคืนแรกเลยค่ะเนาะ ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมเจ๊แดงมาเบิ่งเจ๊แดงมาจนจบ ก็ขอขอบคุณนะคะ เจ๊แดงก็ขอให้ท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน สุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้ อย่าขาดตีนขาดมือ คิดหาสิ่งใดก็ขอให้ได้เข้ามาง่ายเนาะค่ะ ใช้สติปัญญาในการซื้อและก็ไตร่ตรองในการหาเงินเด้อค่ะเด้อ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน อย่าทำให้ตัวเองเป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ